สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA กลับมาพบพ้อกันคือเอากับ Tukta เนาะค่ะ เพื่อนๆคะมื้อนี้นะคะ Tukta กสิมา เอาผักนะคะอยู่บ้านอ่า เพื่อนคนไทยพี่คนไทยนะคะ อยู่ลีดิตนะคะนะคะ มาเล่นน้ำเพลินน้ำเนาะค่ะ บรรยากาศดีดีนะคะ เราปลูกผักปลูกหยังก็งามท่านผู้ชม พื้นที่เราหลายหลาย บ้านเราก็งามงาม <laughs> เราปลูกหยังก็ขึ้นหมด
แล้ววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆสำรวจบ้านพี่บุตรแล้วก็รอบๆบ้านพี่บุตรด้วยนะคะ
มึงมึงมาเอาหัวแกนตะวันน้ำลาวท่านผู้ชม เจ้าแม่หัวแกนตะวัน บู๊ยเบิ่งเนี่ย นี่เล่าขุดถิ่มนี่นี่ ของข่อยโตอีหยังดอกมันกินหอกกราวบอกคล้ายๆเออกราวหอกหรือหยังแบบมันเป็นหู้หู้อยู่ใต้ดินเลยดิพี่บุตร
ว้าวหอก เออเหรอ มันพี่ไม่เห็นกินเลย
กินเมิดขนาดของอัน เพื่อนที่ข่อยเคยเมลไปเพิ่น
เออ
มันก็กินเมิด
ขนาดที่ขุดทิ้งมันมันกินแต่ทิ้งไอ้สกัวมันเอาไปแค่นั้นแหละ โอ้นี่มันใช่หมดเลยเนี่ย
แบบเป็นหู้หู้อยู่ใต้ดินไหมคือหนูไหมข่อยเห็นไหม
อ๋อ ที่ว่าเป็นหนูเป็นไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้
ตัวหนูไหม
เขาเรียกว่าไอ้โมหรืออะไรที่มันกินใน มันขโมยกินของพี่เคยกินมันพี่เหรอ
เออกินแบบกินเมิดมันเลือกกินดิกินแต่ผักที่เฮาต้องการไหม
อือฮึ
โอ้เบิ่งเนี่ย
หัวน้อยๆเก็บเอา เก็บเอา
และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆหลังบ้านพี่บุตรนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ รอบมาฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งหน้าบ้านนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมอากาศดีด้วย เนี่ยค่ะ รถพี่พัดกำลังขับเข้ามาบ้านพี่บุตรนะคะ เพื่อนๆคะ วันนี้นะคะ พี่บุตรก็ใจดีมากๆค่ะทำอาหารตั้งหลายอย่างไว้รอเพื่อนๆนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ยังออเดอร์พิซซ่ามาอีกสองถาดใหญ่ๆด้วยนะคะอุ้ยน่ารักใจดีมากๆเลยค่ะพี่บุตร แค่นี้ยังไม่พอนะคะ พี่บุตรก็ยังทำ egg Easter เอาขนมใส่ไข่ไว้ให้ลูกๆหลานๆเล่นอีกด้วยนะคะ
<laughs> Hi Hi sweet girl.
และนี่ก็คือลูกสาวของน้องหงาเพื่อนคนไทยด้วยกันค่ะ
Hi pretty girl. <laughs> I love you. <laughs>
I'm gonna pick you up.
Okay. One two three. <laughs> เฮ้ยลูกสาวผู้ใดสุ ลูกสาวผู้ใดแม่คือหักหลายจ้ะลูก <laughs>
อเดนอเดนอยากเออมาเร็วเร็ว
Come back, come back here, come back here. โอ้ยบ้านในรูปอยู่
ดูเลย
Hi.
อือฮือ
<laughs> Stand together. Yes. โอ้ย จับอัน แล้วก็มีฟืนนะคะเนี่ย พี่บุตรบ้านพี่บุตรมีทุกอย่างเลย บรรยากาศดีดีท่านผู้ชม You okay? ได้หัวแก่นตะวันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งไปให้เพื่อนด้วยนะคะ
และนี่ก็คือสวนหลังบ้านของพี่บุตรนะคะ พี่บุตรยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ เพราะว่าอากาศยังหนาวเย็นอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้ามาสำรวจในบ้านแล้วก็มารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ
เว้ยไม่เล่นกับป้าเหรอ
Chicken nuggets.
เฮ้ย
ไอดินไม่เล่นกับป้าเหรอ
We got a house full today. I'm glad you came. I was worried you weren't coming today.
ปลาส้มก็
อ๋อลูกบางทีปลาบุตรแล้วเห็ดไปให้ อันนี้ถั่วงอกทำเองนะคะปลาบุตรทำเอง อุ้ยข้าวปุ้นน้ำเงี้ยว
ปลาก็มี
ป้าดเบิ่งข้าวปุ้น
ก็มี
อุ้ยอาหารเล่า
เอาน้ำก็โอเคน้องเนี่ยไม่ต้องไปอะไร
ปลาก็มีปลาทอด
กินโล
อุ้ย
ใส่ไก่แกงหน่อไม้ใส่
โอ้ยนี่นี่แกงหน่อไม้เซียวแกงหน่อไม้เลยอ่อนซ่อนแกงหน่อไม้
ไก่ก็มีนะ
หมวกนะคะ หมวกอันนี้หมวกพี่บุตรนะคะ เบิ่งในหมวก
My hiring date was
แบบ
เบิ่งผักมา
พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยกว่ามันจะตื่นกว่าจะอะไรได้เนี่ยมันแดง
โอเค ปีนฟังสิได้เห็น
อันนี้ฝรั่งกิน กินอะไร
นานๆได้เจอกัน
ข้าวปุ้นแกงไก่
ข้าวปุ้นแกงไก่ใส่หน่อไม้
ของแอนยังจำซื้อมาเลย
อร่อย อันนี้นางหงาแฟนเมียฝรั่งอยู่ที่อเมริกา อันนี้ยูทูบเบอร์
ยูทูบบ้า
ยูทูบบ้าอ้าว
วันนี้ดีใจได้มาเจอเพื่อนๆอีกรอบ ในรอบสองปีเป็นวะของข่อยสอง
สวัสดีปีใหม่
ของมูเจ้า
แพรรี่ อันนี้สาวโรงงาน โอ้ยไม่ดูเลยเลย
สาวโรงงานตอนนี้หุ่นดีมาก
หุ่นดีมาก
หุ่นเป๊ะเลย
ที่แม่บ้านนี่ อันนี้Uncle คลอกกับเด็กๆ อารยา say สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ
More?
อันนี้ลูกสาวยูทูบเบอร์
All right.
Hi Uncle.
All right.
Hi ไอดินไอดินไอดิน สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ
He's so sweet. Come on up here.
บ้านรกหน่อยหน่อย
Yeah.
เยอะด้วย
พริกทอดพี่พริกน้อย
พริกทอดอือ ฮะ
Oh, you got your dog tied onto you.
Hot dog.
Like your elephant. Oh my goodness. That's convenient.
โอ้ยอันนี้ผักเสี้ยนดองนะ เก็บตามป่าแถวนี้แหละ
How you make it out?
น้ำเงี้ยว
Christina, she wants something to drink.
ปลาทอด แกงหน่อไม้ ใส่ไก่
Car. Oh.
พิซซ่าอยู่ใน oven
คือคือมือกล่อง
อันนี้ อันนี้ก็น้ำเงี้ยวแบ่งให้กระปุกกระปุก
You want more?
แยกเรียบร้อย
<laughs> I don't want to give you
แล้วใครอยากได้ก็เอา
เบิ่งป้าบุตรเพิ่นเฮ็ด egg Easter ให้เด็กน้อยเล่น What What did you got? What did you get?
เมื่อกี้ยูทูบเบอร์ไม่ไปเลย
ว้าว เสียดายโอ้ยเพิ่นน่ะอู้
เดี๋ยวตำจิ้มไอ้นั่น
โอ้ป้าบุตรใจดี
เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นออกกัน
อือฮะ
น้ำจิ้มของยูก็มีอยู่นะ ฮะ มีเหรอ โอ้ยหน่อยเดียวเอง นี่ Where the money?
ป้าบุตร say you got the money too.
No, in your pocket. In your pants pocket.
Where's the money? Where's the money?
No money here. Yeah.
อุ้ย
Yeah.
Show mommy.
Yeah, here this way.
Boom. Boom, boom, boom.
Yeah, this way.
Wow. Yeah, awesome.
Where the money go?
You say thank you to ป้าบุตรลูก
You have more money, five dollar.
สงสัยเขาได้อีกใน นั้นใช่ไหม
All right, it popped in the grass.
ไม่รู้ เขาใส่
Every single every single idea I put in the grass.
Where your money gone?
นั่นไงนั่นไงเห็นอยู่ในไข่อยู่ใช่ไหม
อ๋อนี่
Oh, right there. You-
Do that.
โอ้นี่ไงนี่ไง He got another five dollar.
โอ้ได้ five dollar
Wow. ไลชา you got another one <laughs> ก็ยังบอกว่า เงินคำเงินทองนี่บ่เอาได้
เขามีอยู่เด้เขามีหลายอยู่เด้ออือห้าหกบาทเลยนะอ่าหาไม่เจอ
ได้แตลูกอม นี่ โอ้เขาเก็บได้เองบอกพี่บุตร
ก็อยู่ในไข่ไง
อ๋อ
อ่า
เบิงเบิงเบิงปลาแซลมอนเบลอบลาเลย
ปลาแซลมอนยำปลาแซลมอนในรอบสอง
เพิ่นสิ
Tell
รอบแรกกินไปแล้ว
โอ้
Well, that that too. That's who knows. Yeah.
เดี๋ยวพาไปเก็บไอ้ไอ้อะไรนะ
Some now.
ผักชี
Family vehicle.
ผักชี
No.
ของป้า ตัวอะไร
Back to the house together. He let me ride it again.
เบิงเบิงผักนางหางหญ้าเต็มอยู่
บอบอทิกมันจะแข็ง
นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บเอาผักพี่บุตรเนาะผักเอียงกับผักสเอ่อ cilantro ผักซีจีนเป็นว่าบ้านเฮา
ผักชีตรงนี้นะคะ เขาขึ้นมาจากปีที่แล้วนะคะ
งามงามกำลังขึ้นงาม
วันนี้ Tukta รู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเจอเพื่อนๆคนไทยด้วยกันค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะ Tukta ก็จะพาลูกไปสกายโซนต่อค่ะ
Hi you guys. Say bye bye.
ยังไง Tukta ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ Thanks for watching. See you next video. Bye bye.